หลานย่านะคะ วงโปงลางหลานย่า ไม่ใช่ดิ วงโปงลางหลานย่า โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีสะเกษจังหวัดศรีสะเกษค่ะ
งานศิลป์
เสียงผู้หญิงดีเวอร์ เสียงผู้หญิงมัน
วงโป่งล่างหลานงาพร้อมจะทำการแสดงแล้วค่ะ
มา พร้อมจะทำการแสดงแล้วค่ะ มา โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติค่ะ สมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีสะเกษ <coughs> โอ้โห เทพยดาฟ้าดินมากันทั่วทุกสารทิศจริงๆค่ะ คุณผู้ชมค่ะ และบายสีจริง ดอกไม้สดจริง ใบตองสดจริง หมดทุกอย่างค่ะ งานใบตองสวยฉ่ำๆโอ้ยมึงมึงสีสวยมาก สีสวยมาก สีสวยมาก โอ้ ไม่หลุดสีเลยเนาะ ไม่หลุดคู่สีเลยอะ สะใจว่ะ ฮึด ฮึด เออ ดีดีดีมีน้องน้อง แอล จี บี ที หลายๆท่านด้วยนะคะ ดีที่ฉันรักมาก เห็นการรำแบบนี้แล้วเห็น แอล จี บี ที แล้วฉันแบบ นี่คือแบบ มัน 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 สองพันยี่สิบสี่ แล้วอะ เราได้เห็นอะไรแบบนี้แล้วมันแบบ มัน มัน มันดีอะ มา ไป ศรีสะเกษค่ะ ศรีสะเกษเพชรบ้านแพงค่ะ มา โอ้โห มึงสูง สูงเท่าไฟด้านหลังอะ
อาหังอันว่าคา
พระราชลัญจกรสูงเท่าไฟ
วงโป่งล่างลานยา
ข้างหลังอะ ใหญ่ไหมล่ะ
พมากมบังคมทาน
และเลื่อนได้ โอ้โห
อภิวันธนาการ
กี่เมตร สองเมตรครึ่ง กูว่า
องค์สมเด็จพระเทพเจ้า
สองสามเมตรอะ
ของเฮานั้นให้อยู่ดี
หญิงหญิงว่ะ
ในวโลกาสนี้ประชาชี
หลานย่านักร้องไม่มีนักร้องชายครับ
ทั่วพื้นแผ่
และนักร้องคนที่ตัวสูงที่จริงเป็นมือโหวต
หัดแขนโยกไหววอนน้อมเหนียว
จริงเหรอ นักร้องที่ตัวสูงเป็นโหวต เราเป็นโหวตแล้วก็มาร้อง อู้สวยมาก
เทพไทยทั่วลาจาตุลาให้ลิงลำ
ที่หัวนั่นก็คือดอกไม้สดถูกไหม
ขอพระยืนหญิงล อายุนั้นหมื่นปี
เนี่ย พวกเธอ
แต่ว่าทอนี้สิ
ดิฉันแพ้ดอกไม้สดมากนะคะดิฉันแพ้งานใบตองงานอะไรพวกนี้มาก
พระกนิษฐาของไทย
แต่จริงๆน่าจะมาน่าจะมี อันใหญ่ไว้ตรงข้างบนอีกสักอันหนึ่ง แต่ก็เข้าใจได้ว่ามันนี่เท่านี้มันก็พี่กระเทยก็พอละพอใจละแค่นี้มันก็สะใจแล้ว <laughs> ไป ตึง ตึง ตึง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 ไปไปโหโห เนี่ยแล้วสีมันสีสะเกตจริงๆเนาะ เมืองผมหอมค่ะคุณผู้ชมค่ะ นี่แหละค่ะ แล้วสีมันสีสะเกตจริงๆเนาะ สีคู่สีมันอะ ขอพระองค์ทรงพระเจริญ
แล้วเดินก่อนสอนต่อนั่งมอลออยู่ซาสันนี่ว่าไป พระเทพไทยองค์เอกศิลปินทั่วแผ่นดินรักษาสืบศิลป์ไทยไว้ ดนตรีให้ศาสตร์ศิลป์คงอยู่ คงอยู่วรรณศิลป์ซออยู่สู้ไว้บ่วางเป็นเอกอ้างทางการศึกษา สมเด็จ
เสียงน้องเนื้อเสียงน้องก็ยังเด็กนิดนึงอยู่ แต่ถ้าโตกว่านี้อีกสักปีสองปีเนี่ย ดีแน่นอน
พระเมตตาโอบอุ้มสยามเลื่อม
ตอนนี้ก็ดีแล้วล่ะแต่ว่า
บาทเบื้องถวาย
อ๋อมีข้างบนอยู่สองอันนั่นนะ
ประสานเสียง
เห็นอยู่นะคะทุกคน ดิฉันเห็นหมดทุกอันดิฉัน มีพานอยู่ข้างบนอีกสองนู่นเห็นไหมเธอเห็นไหมนะ โอ้โหเทพเทพพยดาฟ้าดินมากันหกองค์เลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมค่ะ แล้วพญานาคข้างบนอีกสี่ โอ้โห สวยมาก
สาธุสาวันทาใสเก่า
อู้สวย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 
เจ้าย่อไว้วางเสียน
ท่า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 เก๋เออ
ต่างทุกเพียนมาลากราบไหว้
โอ้โห ลูก
พระบาทไทยองค์กานิฐา
เหมือนก๊อปปี้วางทุกคนลำเท่ากันหมดทุกคน
การุณาที่คุณโปเก
ลำเท่ากันหมดทุกคนเหมือนก๊อปปี้วางเพชรเพชรแปะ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 
ศาสตร์และศิลป์
ลด ลดมุมกล้องสวยมาก ดีค่อยๆซูมโอ้
ทั่วแผ่นดินพากันเสโส
ที่สุดที่สุด
ไทยพี่น้องน้อมศีลากา บุญสมภารของพระองค์เจ้า
เอ้าแล้วอยากรู้ว่าน้องผู้หญิงอีกคนนึงคือผู้หญิงแท้ๆป่ะหรือว่าเป็น แอล จี บี ที ที่ว่าบอกว่าตัวสูงอะ ผู้หญิงเนาะ อ๋อผู้หญิงผู้หญิง
พระพรทรงพระเจริญ
โอ้ คือมันสะใจพี่กระเทยมากอะ เอาดีๆดิฉันไม่ ไม่นึกถึงมออะไรเลยหรือว่าไม่นึกถึงโรงเรียนอื่นเลยอะ ศรีสะเกษเนี่ยเป็นคนที่มีลายเส้นที่ชัดนะ ไม่เหมือนสินไซไม่เหมือนสีสินอีสานไม่เหมือนอะไรเลยเหมือนเหมือนตัวเองอะ หลานย่าคือหลานย่า เอกลักษณ์ชัดมากนะ สบายสวยมากลูกเอ้ย สบายสวยมาก สบายสวยสิ้นสวย สบายสวยจังวะ ชอบสบายมากเลยอะทำไงดีอะ เอฟได้ไหมมีขายไหมส่งมาขายไหมอยากได้สักผืนหนึ่ง มาใส่ react ขอได้ได้ไหมลูกขอสักผืนหนึ่ง เดี๋ยวแม่เอฟเดี๋ยวแม่เอฟต่อ โอ้โหสบายสวยจริงๆว่ะ ดนตรีมันคล้ายๆกับสงหนามหลวงพ่อพาไซตอนแต่เรื่องซ่องพาไซอยู่เนาะ เหมือนแบบ เพลงของคุณออฟอะ ทำนองแบบนี้เรียกทำนองอะไร สังวาสเหรอไม่ใช่ สังวาสไม่ได้เป็นแบบนี้ อย่างนี้เรียกว่าทำนองอะไร แต่ถ้าถามเรื่องดนตรีอะรู้สึกชอบโรงเรียนเมื่อกี้มากกว่าดนตรีโรงเรียนเมื่อกี้ แน่นกว่าหน่อยหนึ่ง เฮ้ย น้อมได้ดังเดดาวดึงเดี๋ยวว่าดึงหน่อยลูกมา
โอ้ องค์สมเด็จพระกานิธาเมตตาปวง
ใช่เสียงนักร้องน้องยังไม่แน่นมากอะ
ให้ทุกแห่งหนป่าคงไพศาลเพื่อชนทุกที่
ขอโทษนะคะ เป็นหวัด อืมมา
พระราชดำริขจัด ความทุกข์เสริมสุขมากมีทรงเกียรติทรงศรีราชกุมารีเพียงอิน
เนี่ยพอน้องน้องร้องแล้วมันไหลไปหน่อยนึงหมายถึงว่าน้องยังไม่คุมเสียงหรือว่าทำให้มันขลังมา
ระดับโลกา ทรงเป็นดวงใจไพศาล
คือการร้องโปงลางอ่ะมันต้องเข้าใจความหมายด้วยเนาะ
ทรงศิลป์ทรงศาสตร์มิ่งขวัญชาตินั้นมา
เสน่ห์ของโปงลางคือต้องร้องแล้วเข้าใจคำอ่ะ แล้วทำให้คนขนลุกในคำอ่ะ
น้อมศิรการเธอสดุดี
เนาะ
ปกเกล้าปกเกศทั่วเขตจอมยา
ก็จริงก็จริง
น้อมศิรการ
น้อมศิรการค่ะ
เธอสดุดี
สมพระเกียรติสุด สุด โอ้โห สมพระเกียรติไหมมึง กี่ขั้นอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าขั้น กว่าจะถึงพระราชดำรัสกรอ่ะบันไดทั้งหมดเก้าขั้น ขอพระองค์ทรงพระเจริญค่ะ ยิ่งใหญ่อลังการค่ะคุณผู้ชมค่ะ สูงเท่าไฟอ่ะ
ผู้ฟังเอ๋ยเสียงพินแค้นดังห่าวดนตรีเก่าเฮาอีสานมีกันมาแต่นมนานแต่โบราณพุ่นเป็นยังบุญและเด้เจ้าเอกลักษณ์อีสานเฮาโบราณเขาตั้งแต่ก่อนคือดนตรีพื้นบ้านบ่ควรเริ่มละทิมจันล่องไว้ซอยกันวงหลานยามามือนี้ขอย่อยื่นความสำราญความโบราณหีแต่เก่าบ่ได้เดาหรือดน
สามเมตรกูว่า วงหลานย่ามามือนี้ อยากให้เล่าเรื่องสมเด็จย่าจังเลยคิดถึงอ่ะ
แนวแต่กี่บ่เคยพอตักออกมาแสดงสู
คิดถึงท่านอ่ะเล่าเรื่องสมเด็จย่าด้วยได้ไหมลูก อยากดูอ่ะ
ถ้าค่อยดูบันบันมันเปรี้ยวว่าสะอ่อนฉากแรกพบกับเปิดวงหลานยา
โอ้โห ทำผมสวยจัง โอ้เก็บผมสวยมากเลยสเปรย์อัดแบบแน่นเวอร์ ว้าวต้นไม้มาแล้วต้นไม้มาละ โรงเรียนนี้ไม่ใช่หญิงล้วนใช่ไหมมีชายเยอะ ดีจังเลยอ่ะไม่มีแข่งดนตรีเพราะเราฟังดนตรีไม่รู้เรื่องพอเวลามีดนตรีเราก็ต้องก่อ ฟ้อนลำแคนคอนเทสไง วงโปงลางมันไม่ได้แข่งวงดนตรีนะถ้าเป็นคำว่าวงดนตรีเนี่ยมีดนตรีเนี่ยต้องแข่งดนตรีแต่ว่าอันเนี้ยไม่มีดนตรีก็ไม่ต้องแข่งดนตรีแข่งโชว์ แล้วก็มีคะแนนดนตรีด้วย ว้ายมึงเปิดวงค่ะเปิดวงค่ะ หล่อมากหนุ่มศรีสะเกษ หนุ่มศรีสะเกษ เฮ้ยเฮ้ยโจะโดะไปเดาะดะเดาะดึงดึงปะโดโจะโดะดึงเดาะเดาะตึงตึงแอบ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 ไม่พร้อมกันไม่เป็นไรลูกมาพร้อมกันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามว้ายขี่ควายมาเลยค่ะ แรงเกิน หล่อนออกมาจากขุนกระบอกโอ้โห มึงดูกับแก้บมึงดูกับแก้บกับแก้บถอดเสื้อมาเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ นี่โหยไอ้เต้ากับแก้บไอ้เต้าไทยบ้านไทยบ้านสุดๆค่ะมึงไปฮึเดาะจึงสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองมึงเขานับแปดกัน โปงลางนี่คือนับแปดแบบลิ้นพันกันอะ เฮ้อมึงแล้วสีผิวสวยมากทั้งคู่เลยอะ เป็นแทนที่สวยมากทั้งคู่เลย ไปฮือสวัสดีค่ะ ไปลูกมา นี่ละ ไอ้พวกกับแกบนี่มันชอบ เตี่ยวสั้นกันจริงๆเลยเนาะลูก ฮึด โดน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 ค่ะค่ะพี่แซคพี่แซคโดนเข้าโอเคสวยมาก ฮึด ลอยกระทงอะโทลอยกระทงลอยกระทง ลอยกระทงค่ะ ถูก ถูกไปหนึ่งสอง หน้าสวยนะเนี่ย หน้าสวยเนาะ หน้าเหมือนไอตา เอ๊ะเอ๊ะหน้าหน้าเหมือนไอกัน เฮ้ยเฮ้ยโอ้มาลูกหนึ่งดึงดึงเจาะเดาะเดาะไปฮึดจำบึดเจาะดึงเจาะเดาะเอ้ย สนุกอะ อืม สนุก มาแล้ว มึงศรีสะเกษผ้าสวยหมดเลยเนาะ
สมาคาแท้เด้อ
สามามวนแทนอ
สมามวนแท้นอ
มาค่ะเทิดมอ
สามาคา
จำเป็นใช่ไหมต้องเทิดมอเนี่ยใช่ไหม
สามามวนแทนอหนุ่มสาวชาวมอชาวมอ
การละพลึกอะไรสักอย่างหนึ่งอะ
อยู่บ้านน้องแหวงสามาคาแทนอ
สนุกมากมึงเอ้ยปึ้งตึงจึง
เธอนิตยาจิตยาอย่างไม่ไม่เน่น้องๆจ้าเธอ โอ้ค่ะ
อ่ะมา
นักศึกษามอขอนแก่นนี่แหละพี่น้องมือนี่หนูสองคนนัดคุณครูเพิ่นไว้จะเข้ามาในแนวน้องๆเพิ่นค่ะ
เออน้องยังเด็กจริงๆอะเนาะ
เด็กหน่อยอยู่ใส่น้องนี่คุณครูมาละไป
acting เลยหลุดๆหน่อยๆแต่ไม่เป็นไรลูก
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้นัดน้องๆเพิ่นไว้แม่นบ่
ฮึ
ค่ะ
เอาก็บ่ทันพากันมาอยู่ เดี๋ยวครูโทรตามกันเด้อ
โอเคค่ะ
คุณต้องตามเพื่อนเด้
รอฉันรอเธออยู่แต่ไม่รู้
อคุณครูต้องตามเพื่อนหน่อยนะ กูเป็นอะไรไม่รู้นะเวลากูเห็นชุดชุดกี่กากีกูนึกถึง
เธอจะมาเธอจะมาเมื่อไร
เอแตงโมแซเวอร์ตลอดเลย เฮ้ย
เธอจะมาเธอจะมาเมื่อไร นัดฉันไว้ทำไมไม่มา
แบกเก้าอี้กันมาเวอร์
จ๋าอย่าช้าเร็วไว ร
เออี
บหน่อยรีบ
เฮ้ยหน่อยรีบหน่อยเร่งหน่อยเร่งหน่อยเร่งหน่อย
หน่อยเร่งหน่อยเร่ง คือเมื่อคืนหนาคืนผมเป้ตาเอื้อยข้าแค่อีหลา
มึงเอาเก้าอี้กันมาเลย สวัสดีค่ะ
เอา ถ้าจะสั่นเอื้อยสิบ่เบาหลายใหญ่ห่างด้วยอีหลามือนี่เอื้อยมาในแนวมอขอนแก่นนี่ล่ะสมัครสอบใส่ในแล้วติดตามข่าวสารเบิงบอ
เออติดตามข่าวสารกันบ้างไหมจะได้เข้ามอขอได้
เอานี่เค เคยู ดอท เอ ซีดอท ที เอช เขาเบิงกันนะอภิญญามีข่าวสารอย่างแหน่บอกหมู่เบิงกันนะ
โอเคค่ะ
เลิศมาก ก็คือเต้นกันบนเก้าอี้ไปเลยอ่ะเก๋ๆอ่ะในห้องเรียนเวอร์ มึง อ๋อก็เป็นแบบประมาณว่าเด็ก เด็กเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์เนี่ยก็คืออยากเข้ามขอเงี้ย feel นั้น ก็เลยแบบเอ้ยได้ติดตามบ้างไหม จะได้เอ็นติดเก๋อะมึงอะอย่างเงี้ย มันเห็นสถานการณ์มีจุดร่วม
มหาวิทยาลัยขอนแก่น
เลิศ
คนทุกเขตแคว้นต่างชื่นชมศรัทธา
เนี่ยมันเล่าหลายๆมุมจริงๆเนาะ
เป็นหนึ่งด้านการศึกษาศิลป
โอ้ย
วิทยาตลอดการวิจัย
โกะหลุดลูกโกะหลุดโกะหลุด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไป
พัฒนาอยู่อย่างต่อเนื่อง จนรุ่งเรืองเรื่องชื่อระบือไกล
ผมหลุดแล้วผมหลุดเต้นจนผมหลุด
เป็นสง่าทุกยุค
จะ
สมัยเพื่อปวงชนชาวไทยชาวอีสานตลอดมา
เก่งนะสำหรับฉันเก่งมาก ฉันชอบมาก
ความก้าวหน้ามหาลัยขอนแก่นคนทั่วแดนสากองของตนได้ก้าวขานทุกทุกด้านบ่น้อยหน้าตำตาพัฒนาปัญญาชนจนเป็นคนเจริญล้น
ทั่วทุกคนต่างยกย่องดังก้องว่า
เออเต้นด้วย
หมอขอนแก่นนี่นาสง่าแสนได้สร้างสรรค์ปัญญาชนไปทั่วแดน
ได้สร้างสรรค์ปัญญาชนไปทั่วแดน
ดับไทยทุกเขตแคว้นทุกสังค
คำสวยคำสวยคำสวย
มใต้ดวงตาสัญลักษณ์องค์พระธาตุหมอดินแดงองอาจ
ตาสัญลักษณ์องค์พระธาตุ
งามสมทั่วแผ่นดินปรารถนา
เสียง สูงแอบ
มาชื่นช
น้องแอบแบบสั่นหน่อยเนาะ
ม อยู่ ร่มกาล
แอบไปแรดหน่อยอะ
ลมเย็น
มามือนี้
เฮ้ย
มือนี้หกสิบปีมอขอใครยกย่องให้เป็นหนึ่งแล้
อย่าเพิ่งไปกันไหนนะนะดูออนซอยอีสานกันอีกสักรอบหนึ่ง
วหนึ่งแล้วแถวหน้าโลกตาลือ บ่มีมือ มีมือหยุดย้อนพัฒนามหาลัยขอนแก่นหา
สวยมา ก ก็คือเป็นเสื้อพละโรงเรียนน้องถูกปะ
ให้อย่างยื
อ๋อ
นเจริญเด้อ
เฮ้ยฮึดจะฮึดจะฮึดจะมาเด้อเด้อตึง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  ที่ฉันน่ะแอบติดเรื่องอีไวนิลที่เขาติดตรง ฐานเทิดอยู่เนาะจริงๆไม่ต้องติดไหม หรือว่าข้างในมันไม่สวยวะ
ผิวซ้อนผิวแผ่วเจือยแจ้วเสียงลำขับขา
เฮ้ย
น แขนก้องกังวานสอดประสานเป็นเสียงสำเนียงยินดี
เป็นคนที่เสียงสูงอะดีแต่ว่า
มอคอ แดนงาม
ไหลหน่อยเพราะน้องยังเด็กมากฉันว่าน่าจะมสองมสามเองมั้งเนี่ย
สุพรรณละที หกสิบปีวาระนี้เวียนแวะมา
อนาคตไกลนะลูก
ศรัทธาสถาบันสูงค่าของอีสานไทย
รอดูผลงานใน
เพียรอุตสาหะ
กรมพละนะคะเผื่อว่ามีโอกาสไปกรมพละ
สิบเก้าคณะ พร้อมรวม
อยู่ยี่สิบให้แม่หน่อยเร็วลูกมา
ดวงใจ กับหาวิทยาลัยสร้างไว้คุ้มพลังปัญญา
แต่ฉันอื้อหือลำกันเท่ากันเมื่อ
สารร่มเย็นเด่นล้ำคุณค่า การศึกษามุ่งพัฒนาให้ก้าวไกล
เนี่ยดนตรีมันมันมันไม่ได้เปลี่ยนดนตรีเยอะเพราะเวลามันไม่เปลี่ยนดนตรีเยอะแล้วคุณดูมันจะรู้สึกง่วง
มอขอนี้ให้ยังยืนชั่ว จากมือนั้นฮอดมือนี้หกสิบปีบ่เคยลา
เนี่ย มันนานไปหน่อยแล้วอะท่อนประมาณเนี้ย ดนตรีประมาณเนี้ย มันต้องเปลี่ยนหน่อยอะ
การศึกษาให้ก้าวหน้าเจริญขึ้นลื่นหลัง
เปลี่ยนจังหวะให้หน่อย เออมา
หม้อขอนแก่นบ่หยุดยั้งยังสร้างก่อปัญญาชนคือดอกผลก้านละพึกให้สดใสทั่วภายพื้นแมนวันคืนสี่หมุนเคลื่อนบ่ลืมเลื่อนไปได้ง่ายหม้อขอนแก่นยังมุ่งมั่นหวังไทยนั่นหงเจริญหวังไทยนั่นหงเจริญ
เรียกเพื่อนเวอร์ ตืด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 จบยัง จบเลยเหรอ ปิดให้หน่อยแม่ปิดปิดใหญ่ๆให้แม่หน่อยหนึ่งทีมา เฮ้ย เฮ้ย มา โอ้โหไฟ ว้ายนี่คืออะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ขอนแก่นเนาะก็คือขอนไม้เหรอ
ทานเอ๋ยบูห้านเฮาจ้าไว้น้ำเสียงเสนอทิน
ทำเรือ
เมืองล่าสีพันเอิญโนนหินกองนั่นเป็นสื่อเดิม
เฮ้ย
ลุงเอ๋ยเสียงสานันอยู่เป่งเป่ง
อยู่เป้งเป้ง
น้ำไหลเลงล่องเสียว สะอ้อนเด
ย่าหน้าคำ
ทิวทัศน์สง่าเงางามแท้
ก็คือทำเรือ
น้ำทางแห้งโยนแหย่กระแสเวียนวนวัน
ย่าหน้าคำ
เป็นโขขันคืนเข่าละอ้าเอาอังเวอร์
เรือของ ที่บ้านน้องอย่างนี้ใช่ไหม
หมูป้าแขเครื่องบอนบอนปากมูนบอนสานั้น ผู้ดิ้นกายูค้างป่าท่ามนั่นแรงอุดม พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย
เอ้ย พี่น้องเอ๋ ย สู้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 ลูกอนาคตไกลมา ฉันชอบใหญ่ นางไหมากเลยอะ ยายนางไหคือสวยเนาะ
บัดนี้ไม่ใหญ่ดัวในดงมาแตง
ไม่ต้องไปทาครีมขาวนะลูกเอา เอาผิวสีนี้แหละผิวสีนี้น้ำผึ้งสวยมากถูกต้องลูก
แป้งผู้สร้างลอยเอิญว่าเมื่อ ซุ่มแป้งเสือน้องพีลาสี เขาก็ยินดีตกแต่งบ้านสีไว้
นี่ล่ะ
สู้ขวัญไห้เหือข้ามแวประเสริฐงามเลิศล้ำคุณคำสู่ยาม
ดีมากใบเสียมาใส่อีกรอบหนึ่ง
ตามประพิษเบื่องผู้ห่านสากอ
เอ อนะว้ายเรื
สืบห้อยพ่อแม่ไหวบ่ไล่ถิ่มหีดคอง
อ เมื่อวานมีเรือสุพรรณหงส์วันนี้มีเรือ หน้าคำหน้ามึงและเรือจริงปะเนี่ย เรืออันจริงปะ มึงอลังการมากมึงเอ้ย
บาดนี้เลิกมา ใจพวกข้าทั้งหลายจากได้บาดนี้
งามในการบัดนี้เพื่อให้เป็นสีแก่คนทั้งหลายให้เป็นสีแก่คนทั้งหลา
ศรีสะเกษมากค่ะ
ย
พบอามาเสนา
ศรีสะเกษจริงๆอ่ะ
ทั้งขา มานาเลียนกันใส่
โอ้โหสวยมากชุดนี้สวยมาก
ผู้เฒ่า
สิ้นเขียว
ผู้แก่ หญิงชายจากสู่คนไทยเพื่อแก้วมงคลสู่คนไทย
เออหนูยิ้มไว้หนูยิ้มไว้ถ้าหนูไม่ลองหนูก็ยิ้มไว้ยิ้มไว้เออ
เมื่อเจ้าเป็นไม่แทนโซหายังเซนทั่วแดนไพศา
กล้องมัน close up อยู่ลูกเออ โอ้โหสิ้นสวยมาก
ให้
เขียวขาวแดงเหลือง
แล้วห้องเฮียงควันทำมงคลแล้วห้องเฮียงควัน
เอาไปพวกเจ้าเอาไว้เอาน้ำวิ
เมืองศรีสะเกษค่ะ
เจ้าอย่าอยู่ช้า
ว่ามาเด้อขวัญเอ่ยให้เจ้าเสวยยังเครื่องขี้ยากินน้ำกินท่าให้สำบายใจ
กินน้ำกินท่า
เจ้าอย่าได้ตื่นควันทางยามเมื่อเขารักควันอย่าไป
เนี่ยดัน แต่ฉันชอบนางรำโรงเรียนนี้มากเลยเนาะ นางรำโรงเรียนเนี้ยคือ
ตกใจเจ้าอย่าตกใจมาเด้อขวัญ
คือรำพร้อมกันยิ้มแย้ม
เด้อขวัญ
ทุกอย่างแบบ
อยู่ป่าเจ้าเป็นไม่แคนเป็นเหืองามแสนควันดาน
ถูกต้องอ่ะ คือแบบถ้าครูครูเทียมมาครูเทียมบอกว่าก็คือเต้นสุดคำลำสุดแขนสุด
ลอยลองนาวาบาสีละวามาเด้อขวัญเด้อบาสีละวามาเด้อขวัญเด้อ
ๆมาสิละวะ มาเด้อขวัญเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สาธุสาธุสาธุเด้อลูกขาเทวดาทั้งหลายทั้งปวงพญาครุฑนาคน้ำพื้นแผ่นบาดาลให้ มาเป็นสักขีพยานม่อนเด้อพ่อใหญ่กาสนะกุตบาทพ่อใหญ่พระขาวกุสลาดอุปราชอุปหาเจ้าลาดง่ายยาสามสี
อ๋อก็คือเป็นเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ
พ่อใหญ่ไส้พ่อใหญ่ศูนย์แม่เขียวค่ำนอค่ำท่องค่ำสิงค่ำค่ำนาคเทพเทวันบัวเงินบัวค่ำบัวแก้วสีถาดบัวไข่หน่อย้ราชจักรบ่ได้ลวงลำกำก้ายว่ามนเด้อทุกหูปทุกต้นเด้
บุญแบบ มึงใบสีนี้สวยมาก โอ ลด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 
อ
โอ้ มา มา ไอ้กับแก้มนี่มัน
นางคำนาคเอ
หล่อจริงเลยเว้ย
๋ยเขาสิเอาล่องน้ำเจ้าอย่าได้ตื่นตกใจ
กับแก้มมันหล่อจังเลยเนาะ
ย่ามเขาพายไว้ไว้เจ้าอย่าได้สะเทิน
ลดมาก
ย่ามเขาลองใกล้บ้านเจ้าอย่าได้ตื่นแตกหนีให้ขวัญเจ้ามาอยู่ดีน้ำฝ่ายเกียงปอดให้เจ้างามออดหลอดเกี้ยงป่านยอดไหมให้แม่เจ้ามีไส้คือพระเจ้าผ้าแผ่หมู่มาน
ที่สุด แต่ด้วยความมันเป็น เอาพูดตรงๆนะทุกคนค่ะ
ว่ามาเยอะขวัญเอ๋
ไม่
ย
คือหนูว่าสำเนียงน้องอ่ะเป็นสำเนียงศรีสะเกษคนกรุงเทพอย่างเราก็เลยฟังยากหน่อยว้ายว้ายลำดาบว่ะมึงมึงแป๊บนึงนะทำไมต้องลำดาบอ่ะ เอาหรอประเพณีเขาลำดาบด้วยหรอ หรอ ลำดาบเพื่อให้เป็น แป๊บนึงนะทำไมต้องลำดาบอ่ะ เพราะว่า เรือก็เหมือนไปรบอย่างเงี้ยหรอไม่ใช่เรือมันไม่ใช่เรือรบอะมันเป็นเรือแข่ง เรือแข่งแล้วทำไมต้องลำดาบเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปแข่ง ก็เลยต้องไปเอาศึกไปเอาชัยชนะมาก็เลยต้องลำดาบบอก ไม่รู้ว่าประเพณีศรีสะเกษคือไงอะเล่าให้ฟังหน่อยดิเขียนไม่ได้สั้นๆก็ได้อยากเข้าใจอะ แต่เขาก็ต้องไหว้ผีไหว้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ เนาะด้วยความเป็นศรีสะเกษอะเนาะ เนี่ยไหว้เจ้าที่จะว้าย อ๋อ เล่าข่าวดกไปเลยค่ะ เออดกไปเลยไล่ผีไล่ เอ้ยถูกต้องถูกต้องถูกต้องนี่แหละนี่แหละประเพณี ไล่ผีไล่อะไรเออแม่หมอแม่หมอมาดึงดึงดึงเฮ้ยจำเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยสนุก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  เฮ้ยมึง สนุกมากมึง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 ชิงช้าสวรรค์ทำได้นะคะคอนเซปต์เนี้ยคอนเซปต์เนี้ย ศรีสะเกษมาหน่อยศรีสะเกษหน่อยขู่ขันขู่ขันทำคอนเซปต์นี้หน่อย นี่คอนเซปต์นี้ลดครูครูครูสลาชอบแน่มึงเชื่อกูครูสลาชอบแน่ แห่เรือแข่งเรือแข่งเรือศรีสะเกษหน่อยในเวิร์กพอยต์ดิฉันหน่อย ลดมาก ลดมากชอบ ไล่ผีไล่อะไรกันเลยลด ฮึดจะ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 มา ใช่ไหมครูขันก็ศรีสะเกษเนาะ มามามาขอยืมคอนเซ็ปต์ไปชิงช้าสวรรค์หน่อยนะลูก เก๋มากคอนเซ็ปต์เก๋มากชอบ เฮ้ยเฮ้ยฮึดจำบึดนอนอนอป้ายเฮ้ยกรึบป้า กูให้นางรำโรงเรียนเนี้ยอันดับหนึ่งเลยกูชอบ
พี่น้องเอ๋ยเมื่อนี้สิได้ลาลาแล้วเอิญสั่งสัทธาได้เวลาพอดีที่คะเนกันไว้
พี่น้องเอ๋ย ฉันรู้สึกว่าคนนี้ร้องดีกว่าน้องตัวเล็ก
ใจให้ใส่ห้องป่านแก้วแว่วาวข่าวจวง
คนนี้ร้องดีกว่า
คือพระจันทร์เต็มดวงบ่มีสิ่งแปรเปื่อนคือหมูเจ้าสุคนซาเด้อ
แล้วเล่น acting ดี
เมื่อนี้ลูกหลานวงโป่งล่างหลานยา
ไม่หลุดไม่หลุด แต่ว่าเวลาอยู่นิ่งๆหนูต้อง
ขอกล่าวคำว่า
ยิ้มหน่อย
ทางตลอดคิดฮอดคือเก่าสวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเติมหน้านะคะ มันตีสามแล้วเนาะขออนุญาตเติมนิดนึง มาสีกระนวลมาเตรียม หล่อมาก สุดยอดสะใจ สะใจดิฉันสุดๆ
สวดสวดให้กับวงโปงลางหลานย่าอีกเทื่อนึงแน่เลย ขอเสียง